ความซวยในโลกนี้มีจริงครับ แล้วก็ความซวยก็สามารถสร้างความฟลุกให้กับคนบางคนได้ ฟลุกหรือตั้งใจอันนี้ผมไม่ทราบครับ แต่ว่าขอแนะนำตัวเองก่อนสวัสดีครับ ผมครูพี่ม้อกธวัชชัยพืชผล และผมจะมานั่งเล่า ว่าเด็กคนนี้อุตส่าห์เขียนหนังสือเล่มนี้ครับ จนจบเล่ม 7 เครื่องมือทำเงิน100 เท่าจากตลาด Forex แต่พอเขียนเสร็จปุ๊บอะไรจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อครับ ความซวยมาบังเกิด เพราะตอนแรกคิดว่าหนังสือวางแล้ว จะทำยอดขายทำเงินได้เป็นล้าน ภายในเดือน 2 เดือนเพราะวางแผนมาดิบดีเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยต่อ แต่ว่าให้เจ้าตัวแนะนำตัวเองนิดหนึ่ง
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อเติ้ลนะครับเภสัชกรยุทธรัตน์ช่างศรีนะครับผม
แล้วก็เขียนหนังสือเล่มนี้ ทีนี้ครับวันนั้นเติ้ลเขียนหนังสือเล่มนี้จบ วางตลาดที่ C1 จัดจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับ ครับ
คือเอาเข้าจริงเนี่ยคนที่เขียนหนังสือแล้วขายทั่วประเทศได้เนี่ยก็น้อย แต่เติ้ลสามารถเขียนจนกระทั่ง
ใช่
C1 ยอมรับให้ขายทั่วประเทศ และที่มหัศจรรย์ก็คือประธาน C1 อาจารย์เกษมสรรวีรกุล
ครับ
ขอพบไปพูดคุยกันที่ C1 นะครับ เตรียมตัวที่จะ launch product อย่างมหาศาลเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมหัศจรรย์ครับ รัฐบาลสั่งปิด ล็อก เขาเรียกล็อกอะไรนะ
ล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์ปิดร้านหนังสือทั่วประเทศ
ใช่ครับ
หนังสือเติ้ลไม่ได้วางขายครับ
ใช่ครับ
ทีนี้พอไม่ได้วางขายเติ้ลก็ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเติ้ลนะช่วงนั้นน่ะ และอีกวันหนึ่งเติ้ลก็มาพบผม
ครับ
ผมก็เห็นเติ้ลมานั่งเล่นที่คอมอ่ะ คอมพิวเตอร์เติ้ลอ่ะทำอะไรอ่ะเติ้ล
ก็ ตัดสินใจว่าถ้าขายในห้างไม่ได้ก็ขายเองแม่งเลยครับ
<laughs> ผมมาถามเติ้ลเติ้ลขายได้กี่เล่มแล้วโอ้ขายได้ตั้ง300กว่าเล่ม ผมก็เฮ้ยตกใจว่ะ เพราะถามว่าแบรนด์เขาก็ไม่ดัง
ครับ
แล้วก็หนังสือก็เพิ่งออก
ครับ
มันทำยังไงขายหนังสือได้เป็นร้อยเล่ม ปรากฏว่าผมเข้าไปดูนะครับ เขาก็มีใช้ที่อะไรนะ ที่เพจเขา
ครับ
ให้ไปดาวน์โหลดอะไรก็ไม่รู้
ครับ
แล้วก็เอารายชื่อที่ดาวน์โหลดมาทำ sales page
ครับ
แล้วก็ส่งตัวอย่างหนังสือไปหากลุ่มเป้าหมาย
ใช่ครับ
พอส่งไปหากลุ่มเป้าหมายเสร็จปุ๊บเขาดันโอนตังกันมาเป็นร้อยคน
ใช่
อ้าวมันทำได้อย่างนี้ด้วยเหรอวะ
ใช่
ผมไม่เคยเห็น ผมเห็นแต่โฆษณาหน้าเพจแล้วก็ยิง ad เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงขายได้ไม่ได้ไม่รู้
ครับ
แต่เติ้ลทำแบบนี้
ครับใช่
ทีนี้ผมก็เลยตกใจว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ พอดีวันนั้นนะครับ พอดี พี่ตอย ทัศรินจันทร
ครับ
ลูกศิษย์ครูเหมือนกันก็เขียนหนังสือเรื่อง Forex
ใช่
นะครับ100 เคสเทรด Forex พี่ตอยเขาเป็น bestseller และโชคดีออกก่อนโควิด
ใช่
หนังสือเขาเลยขายไปตั้ง 5-6,000 เล่ม แล้วก็ทำเงินตั้ง 2-3 ล้านบาทไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าพี่ตอยก็เคยทำหลักสูตรสอนผ่านออนไลน์
ใช่ครับ
รอบแรกได้ตังค์เยอะครับหลายแสนรอบหลังแป๊กแกก็เงียบ
อืม
ทีนี้ครูก็ตอยเดินมาแบบฟุกๆเติ้ลก็นั่งอยู่แบบไม่มึนแต่ครูมึนว่ามันทำยังไง
ครับ
ครูก็เลยจับสองคนนี้นั่งคุยกัน
ครับ
เติ้ลก็เลยชวนพี่ตอยทำอะไร
ก็ชวนพี่ตอยทำคอร์สออนไลน์ Forex
ครับ
ขายคนใน Facebook เนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็ใช้วิธีเดียวกับที่ ขายหนังสือ
ครับ
ก็ผลปรากฏว่าก็มีนักเรียนประมาณเกือบจะ250คนแล้วภายในประมาณ เดือนกว่าๆเองครับครู
เดือนกว่าๆยิง ad ไหม
ยิ่งครับแต่ต้องบอกว่า
ยิง
ยิง ad ของเติ้ลเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลย <laughs> แม้แต่บาทเดียว
ใช้เงินแฟนเพจ
ใช่ใช้เงินแฟนเพจ
ใช้เงินคนที่จ่ายก่อนแต่ประเด็นคือยิง ad แน่นอนครับแต่ว่าเติ้ลมีขั้นตอนก่อนที่จะยิง ad
นี่คือจุดสำคัญครับผม
นั่นแหละครับอันนี้แหละครับสิ่งที่ผมเองคิดว่ามันเป็นมิติใหม่ ผมก็เลย นั่งศึกษาให้เติ้ลสอนผมเลย
ครับ
นะครับแล้ววันนั้นผมชวนคุณสุวิทย์ เข้ามานั่งเรียนด้วยที่เป็นเจ้าของเพจ Boost Up อะไรนะ
Boost up your wealth
Your Well แล้วผมก็เอาลูกศิษย์ผมลูกน้องทีมงานผมที่สำนักพิมพ์ 4-5 คนมานั่ง
ครับ
แป๊บเดียวครับสุวิทย์แฟนเพจเกือบ 2,000 คนแล้ว
อืมใช่ครับ
แล้วก็น้องๆเอาความรู้ที่เติ้ลมอบให้ไปขายหนังสือที่เพจพี่เกตขายได้วันกี่เล่มตอนนี้โอ้โหขายแบบไม่กลัวโควิดแล้วครับเพราะเราขายที่เพจเราที่เว็บไซต์เราขอบคุณเติ้ลไว้นะที่นี้ด้วย
ครับ ครับครู
แต่ทีนี้ล่ะครับผมเห็นวิธีนี้ ผมก็เลยเห็นขั้นตอนที่เติ้ลทำตอนแรกผมคิดว่ามันซับซ้อนมันยาก นะครับปัญหา ที่คนสร้างเพจแล้วไม่ดัง ปัญหาที่คนสร้างแบรนด์แล้วขายของไม่ได้
ครับ
ผมมาถึงบางอ้อจากวิธีที่เติ้ลทำ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยชวนเติ้ลเนี่ยมาทำเนี่ยเติ้ลโชว์หน่อย
อ่า
ทำเป็นหนังสือ digital book ครับหนังสือ digital book เนี่ยคุ้มค่ากว่าหลักสูตรสอนผ่านออนไลน์ เพราะเราสามารถดูคลิปบทเรียนในหนังสือได้ อ่านทบทวนจากบทความได้เราตั้งชื่อมันว่าใช้โซเชียลสร้างแบรนด์ ให้ดังระดับประเทศขายสินค้าขายความรู้ยอดขายทะลัก ใช้งบการตลาดและยิง ad ไม่ถึง 15% ผมกับเติ้ลร่วมกันทำคลิปวิดีโอเป็นบทเรียนร่วมประมาณเกือบ30บทเรียน
ครับ
ตั้งแต่สอนคอนเทนต์สอนแบบเจาะลึกแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
เพราะเดิมผมทำคอนเทนต์เพื่อส่งออก
ครับผม
แต่ตอนนี้เราทำคอนเทนต์เพื่อส่งไปหาคนที่พร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับเรา ด้วยเทคนิคที่เติ้ลใช้
ครับผม
เป็นเทคนิคลับเพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้ในหลักสูตรนี้คือเปิดหนังสือเล่มนี้มันก็จะเจอ QR code นะครับ
ครับ
ก็จะสแกนแล้วมันก็จะเจอคลิปวิดีโอที่เราสอน
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะมีบทความให้อ่านด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นเทคนิคใหม่ ในการที่ตั้งเพจแล้วให้ใช้คอนเทนต์สร้างตัวตนให้ดังระดับประเทศ
ครับ
ใช้เทคนิคการยิง ad ตามหัวข้อเนี่ยดูคลิปจบแล้วก็ไปไล่อ่านเลย
ครับ
ยิง ad แบบแต่การยิง ad นี่เป็นขั้นตอนขั้นที่3ขั้นที่4นะ
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินตัวเองยิง
ใช่
แล้วทำยอดขายทำเงินได้
ครับ
ผมคิดว่าหลักสูตรนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะขายออนไลน์เนี่ย10,000 กว่าบาท
อืม
แล้วก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะเอา 9,900 ดีไหม น้องทีมงานก็บอกว่าเฮ้ยครูไม่ต้องขายออนไลน์สอน VIP ตัวต่อตัวหัวละแสนก็มีคนจ่าย
อืมครับ
ผมก็เอ๊ะแฟนเพจเยอะ แล้วหลายคนช่วงโควิดก็ขายของไม่ออกเพจก็ไม่ดัง
ครับ
บางคนตั้งเพจมา 3-4 เดือนและยอดไลค์ไม่ถึงพัน บางคนขายของกันและยอดขายก็ตกร้องกันว่าค่าองค์ค่า ad ผมก็เอาละวะเอาไงดีก็เลยตั้งราคาที่ 9,900 แต่นะ
ครับ
คนที่ดูคลิปจบและอ่านจบและดำเนินการจบ ท่านจะได้สิทธิ์ในราคา 3,900 บาทอันนี้ครูขายของตรงๆและขายหน้าไม่อายด้วย เพราะครูมั่นใจว่าท่านจ่ายครู 3,900 แน่นอนครับไม่ถึง100 ล้านแน่เพราะครูก็ยังไม่มี100 ล้านแต่ครูมั่นใจว่าด้วยหลักการในหลักสูตรของเรา
ครับ
คุณสามารถทำได้อย่างน้อย1 ล้านบาทถึง10 ล้านบาทแน่นอนดูรายละเอียดข้างล่าง พอสมัครทำตามรายละเอียดปุ๊บได้เข้ากลุ่มเลย
ใช่ครับ
และได้ดูจากวิดีโอเลย
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะส่งหนังสือไปให้แล้วเราก็จะมีโบนัสนัดมาเจอนัดมาสอน
ส่วนตัว
อันนี้ครูก็ขายของเหมือนส่วนตัวเหมือนกับคอร์ส VIP
ครับ
ครูแย่งพี่เติ้ลพูดหมดเลย พี่เติ้ลเล่าอะไรเป็นความลับหน่อยได้ไหม
<laughs> ก็สิ่งหนึ่งครับที่หลายคนเนี่ยเขา ยิง ad แบบสเปซสปะไม่มีกลยุทธ์ในการยิง ad ก็คือเขาไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่า funnel ครับ
อ๋อ
funnel ก็คือเป็นเครื่องมือที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยทำเงินได้ไม่รู้จบ
ตอนแรกผมนึกว่าเติ้ลโม้เพราะเติ้ลไปเรียนถึงสิงคโปร์
ครับ
หมดไปหลายแสนถึงเรียนอันนี้แต่ผมก็เห็นคนที่เรียนมาเยอะแล้วเอามาใช้ไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แต่ผมยอมรับเติ้ลมันตรงที่ว่ามันไปเรียนแล้วเอามาทำเงินได้ทันทีณ
ใช่
วันนี้เติ้ลได้เงินมากกว่าค่าเรียนหลักแสนเป็นสิบสิบเท่าแล้ว
ครับ
ก็เลยนี่แหละครับเอามาเปิดกัน
ก็สมมุติว่าคนทั่วไปเวลาเขายิง ad ใช่ไหมครับ
ครับ
เขายิง ad ขายสินค้าครั้งหนึ่ง
ครับ
หรือออกมาไลฟ์ครั้งหนึ่งขายได้แต่เขาไม่ได้ใช้สิ่งเรียกว่า Data เก็บไว้
ใช่ใช่
แต่การที่เราทำ funnel เนี่ยเรามีการเก็บ Data
ครับ
แล้วถ้าเราจะขายสินค้าชนิดใกล้เคียงกันเพิ่มเติม
ครับ ครับ
เราก็สามารถที่จะใช้ Data ตรงนี้ครับครู
ได้
ยิงไปหาคนที่เคยซื้อเราแล้วได้
จ้ะเอาละตรงนี้ครูเฉลยที่เพจครูพี่ม็อก มีดาวน์โหลดอะไรนะ
อีบุ๊กทำเงิน
อีบุ๊กฟรีทำเงินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
มีสอนเรื่องทำ อีบุ๊กด้วยมีการสอนเรื่องการสร้างแบรนด์ซ่อมแบรนด์ด้วย
ครับ
แล้วให้คนที่สนใจคอมเมนต์แล้วครูก็ส่งของให้
ครับ
อันนั้นเติ้ลเรียกว่าเป็นการเอาจอบไปขุดบ่อปลา
ครับ
ให้คนสนใจหลายคนนะครับที่ได้ดูคลิปนี้ครับก็โหลดครูมาถึงได้ดูคลิปไงอันนี้เป็นขั้นตอนซึ่งครูจะเฉลยไง ในหลักสูตรเนี้ย
ครับ
จะแก้ผ้าให้ดูหมดเลย แก้ผ้าไม่ได้แก้นะครับอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวแบบเครียดเห็นครูดำๆแก้เปลือยอ่ะเปลือยว่าครูทำอย่างไรให้ท่านดูให้หมดเลยแล้วครูมั่นใจว่าถ้าท่านเอาไปทำอย่างที่บอกครับ100 ล้านครูไม่รู้เพราะครูยังไม่เคยทำได้จากออนไลน์แต่ระดับ1 ล้านถึง10 ล้านทำได้แน่นอนอันนั้นคือ funnel ของเติ้ล
ครับ
เป็นการยิง ad แบบผ่านการวิเคราะห์
ครับ
ใช้ email marketing ด้วย
ใช่ครับ
ใช้เว็บไซต์ด้วย
ใช่ครับ
และถ้าคนไม่เก่งเว็บไซต์ก็ทำไงอ่ะ
อ๋อถ้าเขาทำ PowerPoint เป็น
อ่าฮะ
ถ้าเขาพิมพ์งานใน Word เป็นเขาก็ทำเว็บไซต์ได้ครับเดี๋ยวนี้มันง่ายมากแล้วครับครู
ทำเว็บไซต์ได้ ต้นสอนให้เขาทำเว็บไซต์ด้วย
ใช่ครับ
สอนให้ทำ sales page ด้วย
ใช่ครับ
สอนให้เก็บ Data ด้วย
ใช่ครับ
Data นี่แหละครับคือหัวใจ email Marketing คือหัวใจ Data คือหัวใจ Pixel คือหัวใจ
ครับ
แล้วก็ลำดับขั้นก่อนการที่จะยิง ad อันนี้แหละมันเลยทำให้ เติ้ลใช้งบไม่ถึง 15% แล้วทำยอดขายได้
ครับ
จนกระทั่งเป็นเรื่องที่แบบครูตื่นเต้น ถึงต้องเชิญเติ้ลมา
ครับ
ทีนี้พอครูรู้ความรู้แบบนี้แน่นอนครับเทคนิคในการสอนเรื่องเขียนคอนเทนต์ เทคนิคในเรื่องของการเขียนเพื่อโฆษณา ทำวิดีโอเพื่อให้เป็นไวรัลครูต้องโยนของเก่าทิ้งหมดเลย
อืม
เพราะอะไรครับเพราะกระบวนการเขียนการนำเสนอมันต้องสอดรับกับช่องทางทางการตลาดใหม่ในยุค 5.0 ที่เติ้ลบอกครู
ครับ
นั่นคือใช้ Funnel
ครับ
ใช้ Big Data
ใช่
ใช้
ใช่
5.0 แล้วถ้าใครเข้าถึง ครูบอกเลยครับ ไม่ต้องใช้เงิน ใช้สมอง
ใช่ครับ
และทำเงินนับล้าน ต่อเดือน
ใช่
จากการทำงานคนเดียวเมื่อกี้แง้ม funnel มานิดหนึ่ง
ครับ
เติ้ลมีอยากจะแง้มอะไรนิดหนึ่งเนี่ยหน้าตาหนังสือก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ทวนชื่ออีกทีใช้โซเชียลสร้างแบรนด์ให้คุณดังระดับประเทศคือใครสร้างแบรนด์แล้วแป๊กไม่ดังเนี่ย จัดเลย ขายสินค้าขายความรู้ยอดขายทะลักยอดขายตกก็จบที่เล่มนี้ อ่ะพี่เติ้ล
ครับ
มีอะไรบอกนิดนึง ขายหนังสือเล่มนี้ไหมไม่ต้องโฆษณาตอนนี้ติดลมบนแล้วแล้วมันกลายเป็น bestseller เลยครับติดดาวแดงเขาเรียกว่าสังคมดาวแดงแต่เดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องนี้พี่เติ้ลเล่าเรื่องนี้ก่อน
ครับ เรื่องนี้
พี่เติ้ลจะแถมอะไรโบนัส อ้อของครู ครูจะไปขอให้พี่เนมาสอนเรื่องถ่ายทำตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือให้เป็นมืออาชีพด้วย แล้วก็แต่งภาพถ่ายรูปด้วยมือถือด้วยอันนี้พี่เนจะมาช่วยครูสอนอันนี้ให้เป็นโบนัสสำหรับคนที่เรียนหลักสูตรนี้
ครับ
พี่เติ้ลให้โบนัสอะไร
ก็จะมีโบนัสให้กับคนที่เรียนหลักสูตรนี้นะครับ ก็คือ
ครับ
จะแกะรอยของเติ้ลเลยว่าเติ้ลทำยังไงที่สร้างตัวครับจาก งบ0 บาท โดยใช้หลักการ email marketing ครับในการทำการตลาด
ครับ แก้ผ้าให้ดูเหมือนกัน
ใช่ใช่
ถ้าเติ้ลแก้หน้าดูอ่ะครูแก้
<laughs>
<laughs> โอเคให้ถอดรหัสเลย
ใช่ครับ
แปลว่าดูแล้วเอาไปทำได้เลย
ทำได้เลยครับ
ไม่ดังก็ทำได้
ไม่ดังก็ทำได้ครับ
เพราะตอนนั้นแฟนเพจเติ้ลเพิ่งไม่ถึง1,000 คน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นแฟนเพจคุณภาพ
ใช่ครับ
ที่แฟนเพจทุกคนจ่ายเงินให้เติ้ล
ใช่ครับผม
นี่มันมหัศจรรย์ตรงนี้ครับ เราก็พูดกันมานานแล้วนะ
ครับ
ขายของก็ขายแล้วแต่ก็ครูย้ำอีกทีครับว่าถ้าอยากมี100 ล้านไม่ต้องเรียนคอร์สนี้แต่ถ้าอยากได้1 ล้าน ขึ้นไปต่อเดือนทำงานคนเดียว ต้นจะแก้ผ้าให้ดูครูม็อกก็จะแก้ผ้าให้ท่านถอดรหัสก๊อปปี้เอาไปใช้ได้พร้อมทั้งเทคนิคใหม่
ครับ
email marketing อันเดียวก็คุ้มแล้วครับแต่จาก 9,900 ลดเหลือ 3,900 อ่านจบแล้วต้องตัดสินใจทันทีเพราะ หลังจาก กำหนดที่บอกไว้ขออนุญาตครับอนุญาตคำว่าญาติไม่มีสระอีนะเขียนให้ถูกด้วยเหมือนพวกขายเครื่องสำอางอะคอควายการันมันบ้ากันไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตขึ้นราคา
อ่า
สิ้นเดือนนี้
ครับ
สิ้นเดือนพฤษภาคมถ้าไม่สมัครเจอ 9,900 เพราะฉะนั้นเข้าไปดูแล้วก็ทิมๆตามปุ่มที่เติ้ลทำไว้อะ
โอ้ ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวเติ้ลก็มาเฉลยให้ดูหมดว่าปุ่มไว้ทำอะไรบ้าง
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ